น่าจะรู้ตั้งนานแล้ว เก็บไว้ทำตามได้ นักโภชนาการเผย ให้ทำเจ็ดข้อให้ได้ประจำ สุขภาพดีได้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่ากิจวัตรประจำวันมีส่วนสำคัญที่ช่วยให้สุขภาพร่างกายของเราดีขึ้นได้ ซึ่งโดยปกติแล้วเรามักจะได้ยินอยู่เสมอว่าการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พร้อมกับเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ จะช่วยให้มีสุขภาพที่ดีห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ แต่ทว่าด้วยหน้าที่การงานของแต่ละคนไม่เหมือนกัน จึงทำให้กิจกรรมที่ช่วยให้มีสุขภาพดีเหล่านี้ กลายเป็นสิ่งที่หลายท่านทำได้ยากใช่ไหมล่ะคะดังนั้นวันนี้สุดติ่งจึงมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยให้มีสุขภาพที่ดีได้ โดยที่เราสามารถทำไปพร้อมๆกับกิจวัตรในแต่ละวันของเราได้เลย มาแนะนำให้ได้ทราบกันค่ะ ถ้าหากอยากมีสุขภาพที่ดี ลองนำไปปรับใช้กันดูได้ ว่าแต่จะมีอะไรบ้างนั้น ไปดูกันค่ะ หนึ่ง จิบน้ำอุ่น สำหรับน้ำอุ่นก็สามารถเลือกดื่มได้ทั้งแบบที่มีความร้อนกำลังพอเหมาะ หรือจะดื่มเป็นน้ำที่มีอุณหภูมิห้องก็ได้ ซึ่งความอุ่นของน้ำจะเป็นตัวช่วยกระตุ้นให้เกิดการไหลเวียนของเลือด ให้ไปหล่อเลี้ยงตามเซลล์ต่างๆในร่างกายได้ดียิ่งขึ้น จึงส่งผลทำให้ระบบการทำงานของอวัยวะตามส่วนต่างๆภายในร่างกายทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และสิ่งที่ตามมาก็คือร่างกายจะแข็งแรง ไม่เจ็บป่วยง่ายดังนั้นการดื่มน้ำอุ่นให้ได้ระหว่างวัน จะช่วยให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นได้นะคะ ทั้งช่วยป้องกันอาการท้องผูกได้ ช่วยให้ระบบขับถ่ายมีความคล่องตัว ช่วยดีท็อกซ์ของเสียออกจากร่างกาย ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้น ช่วยบำรุงผิวพรรณให้ดูเปล่งปลั่งและสดใส ช่วยให้สมองทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยลดการสะสมเชื้อโรคไว้ตามร่างกาย ช่วยลดการติดเชื้อบริเวณทางเดินหายใจ พร้อมกับช่วยกระตุ้นให้ระบบการไหลเวียนของเลือดดีขึ้นอีกด้วย เห็นไหมล่ะคะว่าเพียงแค่ดื่มน้ำอุ่นให้ได้อย่างน้อยวันละ หกถึงแปด แก้ว ก็จะช่วยให้มีสุขภาพที่ดีแล้วล่ะค่ะ สอง ดื่มกาแฟ กาแฟเพื่อสุขภาพอย่างแท้จริง แนะนำให้เลือกดื่มเป็นกาแฟดำที่ไม่มีส่วนผสมของนม น้ำตาล หรือครีมเทียมนะคะ แต่ด้วยรสชาติที่ค่อนข้างขมอมเปรี้ยว จึงทำให้ดื่มกาแฟดำแล้วไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ แล้วรู้หรือไม่คะว่ากาแฟดำกลับมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆเลย ทั้งช่วยปลุกความตื่นตัวได้ดีมากๆ ช่วยคลายความเครียดได้ ช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานของร่างกาย ช่วยดีท็อกซ์ของเสียที่ตกค้างอยู่ภายในร่างกายออกมาได้ดียิ่งขึ้น ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ประสาท ช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคกระดูกพรุน ลดความเสี่ยงเป็นโรคเกาต์ ลดความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจ ลดความเสี่ยงเป็นโรคพาร์กินสัน ช่วยบำรุงตับ ช่วยบำรุงผิวพรรณ และที่สำคัญช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งร้ายได้อีกด้วย ดังนั้นสำหรับท่านใดที่ชอบดื่มกาแฟเป็นประจำทุกวัน แนะนำว่าให้เลือกดื่มเป็นกาแฟดำนะคะ รับรองว่าสุขภาพจะดีขึ้นได้ ห่างไกลจากโรคต่างๆหลายโรคเลยล่ะค่ะ สาม ดื่มน้ำมะพร้าวอ่อน นี่คือเครื่องดื่มที่อยากแนะนำให้เลือกดื่มบ่อยๆเลยนะคะ เพราะน้ำมะพร้าวอ่อนจะอุดมไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายหลายชนิด อีกทั้งยังเป็นผลไม้ที่มีฤทธิ์เย็น และความหวานที่ได้จากน้ำมะพร้าวก็คือน้ำตาลกลูโคสและฟรุกโตส ซึ่งน้ำตาลเหล่านี้ร่างกายสามารถที่จะนำไปใช้เป็นพลังงานได้ทันที จึงไม่ต้องกังวลว่าร่างกายจะเกิดการสะสมพลังงานส่วนเกินไว้ จนนำมาซึ่งไขมันรอบเอวเหมือนกับการดื่มเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของน้ำตาลอย่างแน่นอน อีกทั้งการดื่มน้ำมะพร้าวอ่อนให้ได้บ่อยๆ ยังมีส่วนช่วยบำรุงสุขภาพร่างกายในหลายด้านด้วย ทั้งมีส่วนช่วยบรรเทาอาการเหนื่อยล้าอ่อนเพลียได้ ช่วยเพิ่มน้ำให้กับร่างกาย ช่วยเพิ่มความสดชื่นกระชุ่มกระชวยทันตาเห็น ช่วยบำรุงผิวพรรณ ช่วยชะลอวัยได้ ช่วยบำรุงกระดูก ช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้สมดุล ช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจช่วยลดความดันโลหิต และยังช่วยขับล้างสารพิษตกค้างภายในร่างกายออกมาได้ดียิ่งขึ้น จึงมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคต่างๆในระบบขับถ่ายปัสสาวะได้ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าน้ำมะพร้าวอ่อนมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายด้านเลยทีเดียว ยังไงก็อย่าลืมเลือกดื่มระหว่างวันให้ได้บ่อยๆกันด้วยนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีค่ะ สี่ กินแตงโม นี่คือผลไม้ฉ่ำน้ำที่กินแล้วช่วยเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกายได้ดีมากๆ อีกทั้งเนื้อสีแดงของแตงโมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระคุณภาพดี อย่างไลโคปีนและเบต้าแคโรทีน รวมถึงวิตามินหลายชนิด ดังนั้นผลไม้อย่างแตงโม จึงจัดว่าเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพอีกชนิดหนึ่ง ที่กินแล้วจะมีส่วนช่วยบำรุงสุขภาพร่างกายได้หลายด้าน ทั้งช่วยให้ระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อส่วนต่างๆภายในร่างกาย ช่วยกระตุ้นการสร้างโปรตีน ช่วยลดความดันโลหิต ช่วยลดอาการอักเสบต่างๆภายในร่างกาย ช่วยบำรุงหัวใจให้แข็งแรง ช่วยบำรุงผิวพรรณ และยังมีส่วนช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งร้ายได้อีกด้วย ดังนั้นผลไม้ที่ควรเลือกกินให้ได้ระหว่างวันก็คือแตงโมเนื้อสีแดงนะคะ เพราะนอกจากจะช่วยเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกายแล้ว การกินแตงโมยังเป็นการเติมน้ำให้กับร่างกายอีกทางจึงส่งผลช่วยให้อวัยวะตามส่วนต่างๆภายในร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จึงช่วยลดโอกาสการเกิดอาการเจ็บป่วยต่างๆได้ค่ะ ห้า กินสับปะรด สำหรับท่านใดที่ชอบกินสับปะรดบ่อยๆ ยังไงก็อย่าลืมกินในส่วนของแกนสับปะรดด้วยนะคะ เพราะถึงแม้ว่าเนื้อสับปะรดจะอุดมไปด้วยสารอาหารที่ดีหลายชนิด แต่ในส่วนของแกนสับปะรดนั้นเปรียบเสมือนกับแหล่งสะสมสารอาหารของสับปะรดเลยนะคะ โดยเฉพาะสารเอนไซม์บรอมิเลน ซึ่งสารชนิดนี้ถึงแม้ว่าจะมีในทุกส่วนของสับปะรด แต่ในส่วนของแกนสับปะรดจะมีในปริมาณมาก และเมื่อร่างกายได้รับสารเอนไซม์บรอมิเลนเข้าไป ก็จะมีส่วนช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายให้ทำงานได้ดีขึ้น ช่วยย่อยอาหาร ช่วยลดการอักเสบของกระเพาะอาหารและลำไส้ ช่วยป้องกันการเกิดโรคนิ่วได้ ช่วยลดอาการปวดข้อ ข้ออักเสบ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง และมีส่วนช่วยป้องกันโรคมะเร็งร้ายได้อีกด้วย ดังนั้นทุกครั้งที่กินสับปะรด อย่าลืมกินในส่วนของแกนสับปะรดด้วยนะคะ เพื่อที่ร่างกายจะได้รับสารอาหารที่ดีและมีประโยชน์มากขึ้นนั่นเองค่ะหก กินกล้วย กล้วยที่อยากแนะนำให้เลือกกินให้ได้ทุกๆวันเลยก็คือกล้วยน้ำว้านะคะ เพราะกล้วยน้ำว้าหนึ่งผลจะให้พลังงานประมาณ ห้าสิบเก้า กิโลแคลอรี่ และมีน้ำตาลในปริมาณน้อย แถมยังอัดแน่นไปด้วยสารอาหารที่ดีและมีประโยชน์ต่อร่างกายหลายชนิด ดังนั้นการกินกล้วยให้ได้เป็นประจำทุกวัน จึงมีส่วนช่วยบำรุงร่างกายได้ ทั้งช่วยแก้อาการท้องผูก ช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง ช่วยลดความดันโลหิต ช่วยป้องกันโรคโลหิตจาง ช่วยชะลอแก่ ช่วยลดน้ำหนักได้ ช่วยต้านเศร้า ช่วยให้นอนหลับสบาย และที่สำคัญกล้วยน้ำว้าจะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก โดยเฉพาะสารฟลาโวนอยด์ที่มีคุณสมบัติช่วยต้านอนุมูลอิสระ จึงมีส่วนช่วยลดการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็ง พร้อมกับช่วยต้านการอักเสบภายในร่างกาย ดังนั้นการกินกล้วยให้ได้บ่อยๆ จึงมีส่วนช่วยป้องกันโรคมะเร็งร้ายได้ แถมกินแล้วยังช่วยให้รู้สึกอิ่มท้องนาน จึงช่วยลดการกินจุบจิบระหว่างวันได้เป็นอย่างดี เป็นการช่วยลดความอยากอาหารหวานๆที่มีแคลอรี่สูงๆ ที่เป็นต้นเหตุของการนำมาซึ่งโรคร้ายต่างๆในอนาคตนั่นเองค่ะ เจ็ด กินไข่ต้ม ไข่คืออาหารที่ดีและมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆ แต่เมนูไข่ที่อยากแนะนำให้เลือกกินบ่อยๆ ก็คือเมนูไข่ต้มนะคะ เพราะไข่ต้มสุกนั้นจะอุดมไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายมากมาย และที่สำคัญการกินไข่ต้มสุกจะมีความปลอดภัยมากกว่าการกินไข่ดิบ หรือไข่ที่ยังสุกไม่ดี เพราะร่างกายของคนเราจะย่อยไข่ที่ไม่สุกได้ค่อนข้างยาก ไข่ขาวที่ไม่สุกยังจะไปขัดขวางการดูดซึมไบโอตินที่เป็นวิตามิน บี ชนิดหนึ่งในลำไส้ของเราด้วย ดังนั้นการกินไข่ต้มสุกจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากกว่า ทั้งมีส่วนช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง เพื่อคอยเป็นเกราะป้องกันไม่ให้เกิดอาการเจ็บป่วยได้ง่ายๆ พร้อมทั้งมีส่วนช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรง ช่วยบำรุงสายตา ช่วยบำรุงเล็บและเส้นผม ช่วยบำรุงสมอง ช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจ ช่วยควบคุมน้ำหนักได้ และอีกอย่างการเลือกกินไข่ต้มยังไม่ต้องเสี่ยงที่ร่างกายจะได้รับไขมัน น้ำตาลหรือโซเดียมจากเครื่องปรุงต่างๆ ที่ใช้ปรุงในเมนูไข่อีกด้วย จึงเป็นการช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคต่างๆได้อีกทางเลยล่ะค่ะ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ